วันนี้เราจะมารีวิวเลนส์ Lumix S 85mm f 1.8 และนี่นางแบบของเราครับ
สนุกไอซ์ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม สำหรับเจ้าตัว Lumix S 85mm f 1.8 ตัวนี้นะครับผมนะต้องบอกเลยว่าเป็นเลนส์สำหรับ Full Frame นะครับผมที่เป็น L mount ฉะนั้นเพื่อนๆที่ใช้กล้อง Panasonic ที่เป็น Micro Four Thirds หมดสิทธิ์นะครับไม่สามารถใช้งานได้นะแต่ถ้าใครมีกล้อง Leica SL หรือว่าจะเป็น Sigma FP นะครับผมสามารถนำไปใช้งานได้ทันทีไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์ใดๆ น้ำหนักตัวเขาอยู่ที่ 335 กรัมด้วยกันนะครับมี Weather Seal ด้วยเช่นกันนะครับผมเมื่อมาประกบกับตัว Lumix S5 เนี่ยถือว่าพอดีมือเลยนะครับไม่มีน้ำหนักที่มากจนเกินไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนตัวระบบโฟกัสของเจ้า Lumix S 85mm f 1.8 กันนะครับว่าโฟกัสเนี่ยเขาเร็วแค่ไหนยังไงกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับ auto focus ของเจ้า Lumix 85mm f 1.8 ตัวนี้นะครับถ้าในภาพนิ่งในสภาพแสงปกติแบบนี้นะครับบอกเลยว่ากดยังไงก็เข้านะครับไปที่ Burst Test เนี่ยจะใช้ในส่วนตัวFace Detection กับ IAF นะแล้วก็เป็น AFC กดแบบ Burst Shot เข้าทุกช็อตเลยนะส่วนถ้าเป็น VO นะครับก็ต้องบอกเลยว่า ด้วยความที่เฟิร์มแวร์ใหม่ของตัว Lumix S5 ที่เป็นเฟิร์มแวร์ 2.0 เนี่ยนะเขามีการพัฒนาเรื่องระบบโฟกัสขึ้นมาแล้วเนี่ยแน่นหนึบยิ่งกว่าเดิมนะสามารถใช้งานได้อย่างสบายๆเลยนะแต่มันจะมีอาการ focus hunt อยู่บ้างนะครับในกรณีที่แบบว่ามันหา หน้านางแบบไม่เจออย่างเช่นว่าผมบังตาหรือว่าแบบจังหวะที่แบบนางแบบหมุนไปแล้วเนี่ยแล้วโฟกัสมันไปโฟกัสที่ฉากหลังแล้วมันกลับมาไม่ทันก็จะมี focus hunt อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ภาพรวมถือว่าดีเลย Lumix S 85mm f 1.8 Bokeh ที่ได้จะเป็นไงกันเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับ bokeh ของเจ้าตัว Lumix S 85mm f 1.8 นะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับโดยที่ว่า f 1.8 ของเขาเนี่ย bokeh ที่ได้นะครับผมมันจะเป็นวงรีนะครับผมแล้วก็จะเป็น bokeh วนๆอยู่ด้วยเช่นกันถ้าเรารี f ไปสัก 2.8 นะครับผมจากรีหรือวนๆเนี่ยมันจะเริ่มเป็นกลมๆนะครับแต่ว่าไม่ได้กลมแบบใหญ่เท่า 1.8 นะครับผมจะกลมและเล็กลงนะที่ f4 ก็เช่นกันนะครับผมจากกลมจาก 2.8 ก็จะเล็กลงมาอีกในระดับหนึ่งนะครับผมโดยธรรมชาติเวลาที่เราถ่าย portrait เนาะเราก็จะใช้ f กว้างๆกันอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครใช้เลนส์ตัวนี้แล้วเปิด f 1.8 เนี่ยนะคุณได้ bokeh ที่ถูกใจอย่างแน่นอน ด้านความคมนะครับ เจ้าตัว Lumix S 85mm f1.8 เนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยเลนส์ถ่ายสาวเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าเราเปิด f กว้างๆเนาะมันอาจจะไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับ f 1.8 คุณหวังผลได้อย่างแน่นอนนะครับอย่างเช่นรูปเนี้ยที่นาเบิร์ตถ่ายน้องสนุกมานะครับแล้วก็ทำการซูมให้ดูกันต้องบอกเลยว่าคมตาแตกกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าเลนส์ตัวนี้ไม่คมบอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน Lumix S 85mm f 1.8 ถ่ายย้อนแสงแล้วเจอ Ghost Flare มากน้อยแค่ไหนไปดูกัน สำหรับ Ghost Flare นะครับของเจ้าตัว Lumix S 85mm f 1.8 เนี่ยนะ ถ้าไม่ได้ย้อนแสงแบบตรงๆ จังๆนะครับบอกเลยว่าไม่เจอนะครับแต่อันนี้นาเบิร์ตไป test แบบจังๆ ให้แสงแดดมันมาปะทะหน้าเลนส์ตรงๆ ต้องบอกเลยว่ามีเป็นแบบเป็นแกมเขียวแกมน้ำเงินอยู่ในภายในภาพให้เห็นนะครับฉะนั้นวิธีแก้ง่ายครับเบี่ยงมุมในการถ่ายปกติเราจะถ่ายแบบตรงๆ แล้วเราจะเจอแบบนี้ใช่ไหมเราก็เบี่ยงหลบนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ CA ใน Lumix S 85mm f 1.8 มีมากน้อยแค่ไหนไปดูสำหรับ CA ของเจ้าตัว Lumix S 85mm f 1.8 ตัวนี้นาเบิร์ก็ test มาให้ดูเช่นกันนะครับที่ f 1.8 เนี่ยนะต้องบอกเลยว่า 1 ตัว CA เนี่ยจะเจอนะครับตรงตามกิ่งไม้หรือตามใบไม้นะครับแต่ถ้าเราดูในภาพใหญ่ๆ ภาพรวมๆเนี่ยไม่เจอนะครับเราจะต้องมีการซูมจับผิดถึงจะเจอ 1.8 ยังเจอ 2.8 ก็ยังเจออยู่นะครับแต่ตั้งแต่ F4 ขึ้นไปอาการ CA เนี่ยมันจะเริ่มลดน้อยลงคำว่าลดน้อยลงเนี่ยคือยังไม่ได้หายสนิทนะครับแต่ประมาณสัก 5.6 หรือ 8 ขึ้นไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาการ CA เนี่ยแทบจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียว ใครใช้ F กว้างๆนะครับผมก็อาจจะได้เจอกับตัวอาการ CA ตรงนี้อยู่ด้วยเช่นกัน อาการขอบมืดของ Lumix S 85mm f1.8 มีมากน้อยแค่ไหน มาดูกัน ตัวอาการขอบมืดภายในภาพนะครับสำหรับเจ้าตัว 85 มิลตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าใครใช้ที่ F กว้างคุณเจออย่างแน่นอนนะครับ เพราะอันเนี้ยนะเบิร์ด test ที่ฉากหลังที่เป็นสีขาวนะครับ เปิด f 1.8 เนี่ยคุณเห็นได้เลย 4 มุมคุณจะเจออย่างแน่นอนนะครับ อาการขอบมืดจะเริ่มหายไปที่ f4 ขึ้นไป คืออันเนี้ยตรงกับที่ผล test ใน บรรดารีวิวของต่างประเทศเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อคุณรี f ตั้งแต่ f4 หรือ f 5.6 ขึ้นไปนะครับผมขอบมืดตรงเนี้ยจะเริ่มลดน้อยจนหายไปเลยในที่สุดนั่นเอง เวลาคุณถ่าย portrait นะแล้วคุณไม่ได้อยู่ในฉากหลังที่เป็นสีขาว คุณไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะครับผมเปิด 1.8 ได้ต่อไปได้อย่างชิวๆสบายๆเลยนะครับ ถ้าถามว่าเจ้า Lumix S 85mm f1.8 ตัวนี้มี distortion ไหมนะครับนาเบิร์ก็ไป test มาให้ดูเหมือนกัน อาจจะไม่ได้เห็นแบบชัดเจนนะครับ เพราะว่านาเบิร์พยายามถ่ายให้แบบว่ามันเป็นมุมแบบสมมาตรให้แบบมันพอดีเส้นตรงพอดีเนาะนะแต่เท่าที่ดูเนี่ยดูด้วยสายตาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นที่น่าพอใจเลยนะครับ ก็คือแบบไม่ค่อยเกิดอาการ distortion ในภาพสักเท่าไหร่นะครับ ถือว่าในภาพรวมถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ เมื่อกี้เราดู bokeh กันไปแล้วเนาะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของตัววิดีโอ portrait กันว่าเจ้า 85 มิลตัวนี้เนี่ยนะถ้าเรานำไปถ่ายวิดีโอ portrait เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่ช่วงนี้เดี๋ยวนะเบิร์ตขอส่งต่อให้กับอาจารย์โน่ของเรานะครับผมไป
ในส่วนของวิดีโอ portrait เท่าที่ผมได้ถ่ายมาจากเจ้า Panasonic Lumix 85 f1.8 ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าในส่วนของความคมเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ คมดีใช้ได้เลยนะครับ Bokeh เนี่ยก็ขึ้นง่ายสบายๆเลยนะครับ ก็ละลายฉากหลังได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะเป็นช่วง 85 1.8 อยู่แล้ว เหมาะกับการถ่ายสาวอยู่แล้วนะครับ มันจะมีแต่เพียงในส่วนของการโฟกัสนะครับ ที่อาจจะมีบางช็อตที่อาจจะต้องใช้การกดโฟกัสช่วยอะไรเงี้ยนะครับ กดชัตเตอร์ครึ่งหนึ่งช่วยอะไรเงี้ยเป็นบางช็อตนะฮะแต่ว่าโดยทั่วไปก็ยังทำงานได้นะครับ ถ้าเราเรียนรู้นะครับ แล้วก็ลองเข้าใจลักษณะของกล้องหรือว่าของเลนส์อะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะ ต้องเข้าใจว่าเขามีข้อจำกัดอะไรตรงไหนประมาณยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยความเร็วโฟกัสเนี่ยก็ต้องเป็นในส่วนของกล้องซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ส่วนเลนส์เนี่ยความเงียบความอะไรเงี้ย ถ้าสมมติคนที่ต้องการความเงียบเนี่ยก็ถือว่าเป็นเลนส์ที่ไม่ได้มีเสียงดังอะไรนะครับ เวลาที่โฟกัสนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ 85 1.8 เท่าที่ได้ไปลองถ่าย Portrait วิดีโอมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวส่งต่อให้นาเบิร์ดครับผม
สำหรับ Lumix S 85mm f1.8 ตัวนี้นะครับผมที่นาเบิร์ดได้มานำมารีวิวเนี่ยต้องบอกเลยว่าใครที่ใช้งานกล้อง Panasonic Lumix S Series นะครับไม่ว่าจะเป็น S5 S1 นะครับหรือ S1R หรือรวมถึง S1H เนี่ยนะบอกเลยว่าตอบโจทย์การทำงานอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย Portrait ก็ดีนะครับผมสาย landscape ก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับนะหรือจะเป็นสาย Video Portrait อันนี้บอกเลยว่าให้ความ ละมุนของตัว bokeh นะครับผมรวมถึงการโฟกัสที่ มีความแม่นยำแล้วก็รวดเร็วขึ้นเช่นกันนั่นเองหรือใครจะ นำไปประยุกต์กับ Leica SL ก็ได้เช่นกันนะครับรวมไปถึง Sigma FP นะครับผมก็สามารถนำไปใช้งานได้เช่นกันนั่นเองต้องบอกเลยว่าใครสาย Portrait ต้องมีตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับก็มาถึงช่วงท้ายของรีวิวเลนส์ Lumix S 85mm f1.8 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไงก็ให้น้องสนุกฝากอะไรถึงคนทางบ้านที่ดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับ
ก็ฝากติดตามเพจ Facebook ไอสึด้วยนะคะ AIZU ค่ะ
ครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวน้าเบิร์ดกับน้องสนุกเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผม